ตั้งใจรับพรตาขออนุโมทนาเอาส่วนบุญเอาส่วนแห่งธรรม ที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี หากไม่ว่าบุญกุศลอันใด เกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ ขอญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้ จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุกเราเบาบางลงหาทุกข์หาโศกหาโรคหาภัยนำพาชีวิตของท่าน ไปสู่ความเจริญงอกงาม ในศีลในธรรม ในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทนาเปตนาอุปคัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตาปฏิตาตุมัง ขออิทธิพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำดีทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวคนยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวนะสุขาภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด